สวัสดีครับผมครรคิต คนภูเวียงครับพี่น้องฮอดแล้วครับฮอดบ้านฮอดขอนแก่นครับวันนี้มาธุระมาฮอดมื้อเช้านี่ครับตีสามนอนจังน้อยก็เลยตื่นขึ้นมามาหาซื้อเนื้อพี่น้องนี่ครับเนื้อพันหนึ่งมาซื้อเนื้อไปก้อยไปลาบสู่ผู้เฒ่ากินพี่น้องตอนอยู่เคียงกับประกาศไทย <laughs> ยันเพิ่นว่าครับนะตอนอยู่ในเคียงก็ได้มาถ่ายตอนซื้อแล้ว มาธุระครับมื้อนี้มากับเสียเจ้ยเด้อยายท้องเด้อกินก้อยกินลาบเนื้อพันหนึ่งเนื้อลาบเนื้อต้มนี่บ้านยังเกิดบ้านยังวะ
บัดเด็กน้อย
นี่ครับมาหาซื้อเนื้ออยู่แถวบ้านแดงน้อยพี่น้องอำเภอบ้านฝางเป็นเคียงเนื้อครับเคียงเนื้อวันนี้ก็สิเดินทางกลับเลยเดินทางกลับบ้านหาเห็ดอยู่เห็ดกินเอาพี่น้องหลังจากซื้อเนื้อมาก็มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับมาฮอดเฮียนนอกครับเฮียนป่าอันนี้เฮียนในครับอยู่พุ่นเฮียนในสะพานขาดครับพี่น้องเขาบ่ได้ <laughs> ต้องเอามาจอดเฮียนนอกครับบ้านป้ากี่มาเมื่อกี้นี่ครับเฮียนนอกบรรยากาศ
ผู้ใดสิใส่ผู้นั้นเป็นคนเด้อ
เด้อพี่น้อง
บักฮุ่งต้นมันใหญ่บ่น่ะบัก
จุ
ไงกับผม
ฮุ่ง
จุกับผู้เฒ่าครับ
เสียมอยู่ไสพอเจ้าได้ถือเสียมมาบ่
มันสิเป็นหน่วยบ่พ่อลุง
ส่วนเนื้อสั้นอยู่กูม่วง
จุเนื้อไม่ไหม้พี่น้องจุเนื้อยามมื้อเช้า
สั้นอยู่ตุ่นม่วง
แก้วแซ่บ
อยู่ไสอยู่อั่นอยู่เฮียนจุลีเด้อ
อืม
อีหยังไอ้เขียว
บ่พาแหม
เออ
มี
ยังอ้อมไปห้อง
บ่ค่าเฮียนจุลี
ถ้าถามว่ามันใกล้กัน ไปเฮือนข่อยพุ่นเด้อ
อันแนวนี้นี่มันบ่เป็นตาใส่ลาบเด้ <laughs> จุเบิดโลด
เออ
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้องใส่ลาบดอก
ไปด่ามันบ่มีซื้อ
เอามันสิแดดฮอดใส่บ้านเฮาไว้กระเป๋านั่นใส่ละตาบักจีโอ้ยจีเดี๋ยวจำจะข้ามก่อนหมอเขาบอกว่าบ่ให้กินดิบพะนั้น
จุเบิดเลย
เอาผมกินดิบยัง
หมอใด
ก็กิน อ่ะ
<laughs> หมอใดมันคือถามว่าบ่ให้กินดิบ
สด กินสดไม่ให้กินดิบ
ให้กินผักกินหญ้า
หมอนั่นบ่
ว้าย
เหมือน
หมอ
กินปลาหน้าไม่
หมอ
เหมือนวัวเหมือนช้าง
กินปลาหอยไป
ฮะหมอหมอที่นั่นแต่
จะได้สุขภาพแข็งแรง
ไอ้คนกินผักกินหญ้านะอ้วนได้เห็นสร้างเห็นงัวบ่ บาดพวกเสือสิงโตนี่หุ่นดีคือหยังนี่
ดีนะ ดีนะว่าให้กิน
เอ้า คือว่าท่านมีผู้จำคือจำก้อนหมู
กิน ดีนะว่าให้กินหญ้าเหมือนวัวเหมือนช้างเหมือน
จำแม่ ยากเด้อ
อันแก้วคือ
วัวเหมือนควาย
แล้วก็ที่ว่าควายละเรา
เดี๋ยวมันบ่ขม
แก้วไหม
เปลี่ยน
เดี๋ยวบ่
เออ
ว่าใส่
ขม
เราคือได้
เจ้าของเนาะ
มันคือน้ำลายค่ะ
ใส่หลายหัวมันใส่หลาย
ขาดบักพริก
อืม
หัวมันบ่ขม
ขาดบักพริกนั่นบ่น่ะ
ใส่หน่อยๆใส่ขมๆหน่อยๆ
นั่นละมันยังสิตั้มจำ
สดเอา
ย้ำกินข้าว
โอ้ยแก้วบ่เข้มข้นคืออยู่พุ่น
เป็นคนบ่ได้แล้วคนหลายเนาะ
โอ้ยบักเจี๊ย
ก็ให้มันจะขับแน่
ยังกินอยู่บ่ ยังกิน
เนี่ย
หน่อย
สิไปป้อนเขามัน
กวาดช่วงหลังไปคุณ
เอามามาจีมา
มันลวกปาก
อาก็ลุงเจ้าทาคอยตีเชียว
กินน้อยเนาะ
ไอ้คิดแล้วอูไปใส่หรอกอูเฉพาะที่สีใส่นี่บ่
อืม
ฮะ
นะ
เบิดแล้วบ่แม่นบ่ยังไง เดี๋ยว
ที่ต้มเบิดย่างค่ะ นะนี่
ติดผงนี่ใส่
ที่ปรุงก็อยุ่หั่นแหละ
ใต้ต้มที่ผม
ครับ
อู้
ใครแน่บอกพ่อลุง
ค่อยลงลงมาเสีย
โอเค ผิดขาด
พริกมาลงอีก
ผิดขาด
บ่
ว่าพูดเขาตอนตอนที่ยังจะพูดมันเป็ด
มันเจียงใบไม้
เจียวนั้นโอเค
อืม
เด็กคุยนั่นไม่ลอง
พริกมาใส่ปะ
ตามีร่องเห็ดอีหยังอยู่
เที่ยงพริกมาใส่ คือเผ็ด
เราล่าพี่ผมมันไหม
เฮ็ดใช้เรื่องนี้เนี่ย
ว่าแถวอยู่หุ่นไหม
ใครบอกยายร่องอ่ะ
แถวล่าสุดปูน
ซื้อน้ำไม่ใหญ่นั่นแหละสามถุงร้อยอ่ะ
มันมี
อืมเผ็ดดีเด็ เผ็ดจนผู้เฒ่าห้องโอกเลย
มันบอกพ่อลุง
ว่าเสียน
มันตัวได้
เพิ่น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 เฮ็ดเองเพิ่นขวเอง
ว่า ว่าเสียบอกพริกมันปั้นเอาอยู่เด้
อืม
บอกพริกอยู่
ว่า
บอกพริกอยู่หุ่นมันบ่แซ่บ
เจ้ากินแม่ตั้งได้คือนู่นเขาบอก
ใส่เบิดถุงจนจนแหงยังบ่เผ็ดอยู่
บ่เผ็ดแล้วบักพริกข้างโคกเว้ย
ที่จะใช้ที่อยู่ในเมี่ยง
พริกกรุงเทพ
อ๋อแม่นแล้ว ให้ตัวเขาบอกผสมมาข้างขาย
เลลี่ขี้เกียจ
เกลือมาใส่
ตัวใส่ข้น
เออเอาคนๆเลยคิด
เกลือใส่จังหน่อย
มันใส่ยังก็ใส่
เขาบ่รับโทรศัพท์บอก
ๆเสียน้ำ
ผู้ใด
ยายจะสิออกมาไงบ่
ใส่น้ำอีก
เสียน้ำถ้าเจ้าผสมน้ำแล้วบ่มันบ่ได้ไปได้
ใส่อ่อน
เอาว่าสิบอกเอา
เศร้า
ใส่
แห้ง
บอกพริก
อ่อน
ใส่
มานำเออแทน
แห้งใส่ไปเท่าใดแห้งน้ำใส
ถูกความมา
เป็นยังนึกว่าเอ้ยเขากรอกน้ำเต็ม
ที่ลิง แม่น
กรอกข้างล่าง
มันสวยแล้ว
เราจะอยู่สะพานแล้ว
แล้วเขาสิได้ขา
ถามได้แล้วเพิ่นยายรอด
จะเจยไปตอนรอบนั้นแห้งค่อยงาม
นั่นละมันก็
เออ นั่งเฝ้าเอาดิ
คนกำลังสวนสาร
เออ
ไอ้บ่บ่แม่นคนซื้อเด้
ยิ้มยิ้มไปนี่มันเบิดใหม่หรอก
คนขาเด้ กำลังกอกเลยพ่อใหญ่ขายนั่นล่ะ
เออ วันนี้ ได้เพียเก้าเลยขั้นคนเหนือเขาเรียกว่าเพียเก้าคุณแหล้ว
เขาเอาสายน้ำ ทางเขาคนเนาะ
บีบออกนี่ยุ่ยๆเป็นนั่นเด้อบ่ได้บ่ต้องแท้บ่ใส่บีเด้อปรุงดีอหย่าง
ไปกินเลย
เออ
อำลำ
สายน้ำใส่ปากเละๆๆโอ้ยเห็นบาปเลย
ปล่อยไหลเลยพ่อลุง ใจเย็นเด้อต้มน้ำยังไงเขียว
ใช่หรอกใส่เดียว
เดือดจนกูเติมน้ำสามเทียหรอก
ไม่ใส่
เอาตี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 
เหนื่อยยัง งามขนาดพี่น้องเอ้ย
อืม
ต้มเนี่ยต้ม
ต้มน้ำมัน
สดน้ำ น้ำสดน้ำ
ก่อยพี่น้อง
แต่ลิ้วน้ำกูพี่
มีถ่วงเลยถ่วงมาเด้อ
ช่าง
ถ่วงมากินกล้วยเด้อ
อ๋อ
แม่แม่
นี่ท้องหัวกินก้อย
ป้า
กินก้อยครับ
แม่ป้าให้พวกนั้นเด้อ
เอาทุ่มนั่นเด้อทุ่มทุ่มตายแล้วนี่
ตัก ให้ตุ้ม
แจ้งให้เพิ่นแหน่
นี่ก้อยครับ
ตักใส่ถ้วยหน่อย
หอยยังไงทุ่มตายแล้วแหม
ทั้งพี่ก็เป็น แม่ มะลิ
ไว้จักสิทุ่มตาย
คนลาบ
เอาแม่มาดีขึ้นนางความเพียบสวยแท้
แล้ว
เฮาเนาะกุลสตรี
นั่งได้สองทาค่ะ
บอก
นั่งได้สองทาค่ะ
เรียกว่านางกุลสตรีแท้
เด้อพี่น้องเด้อกิน
เขากินเขาเครื่องยังไปเฮ็ดจังซั่นกินกับข้าวกินทำแม่
ข้าวเช้าน้ำกัน
ไว้
ก้อยครับกับลาบจุแอะจุไปแล้วครับ รอบนึง
ว่ามากินก้อนเพราะว่าเราเริ่ม
เอาให้แล้ว
แม่ครัวปรุงพี่น้อง
แล้วดิล่ะ
ผลิตกำลังปรุง
แล้วเลยแม่เอาไปหาเถอะแม่ ต้มมาพวกลวกก็กินย่ามก็ไปต้มไหม
เรียลึก อะไรครับเด้อกินข้าววันเนี่ย
แม่ คือได้การแต่แม่พ่งบ่เฝ้า
ไม่เอาอย่าง
มา
โอ้ย
นี่สิเฝ้ายังไงเนาะเออไก่เขากินหมด
ว่าว่าเอากินรถ
ลาเป็ดเลยล่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
ลาเป็ด
เขามาแบบนี้เขามาแบบนี้
เขาอาจจะมาแบบนี้
ที่
เออพวกเจ้าก็เลย
เขาเขามาในรูปแบบของ
มาในลูก
หาไปแล้วก็แล้วแต่
อัน
เออรูปแบบมีตัวตน
จังไดล่ะเนาะ
แบ่งกันให้ถุงแบบนี้ให้นี่กองไปเขานั่น
เออ ดีก็ป่วยแห้งๆ
หาแล้ว
ถ้าแม่คิด
เด้อยายทองเด้อ
บ่ได้หาคุณต้องโต เออนี่เจ้าของ
ก้อยกินลาบครับพี่น้อง
ไอ้เขียวเอาซอนมาอีกไหมบอเอาบวงเด้อเอาแต่ซอน
นี่เด้
อ๋อนี่แหละ
ตอนเอาไว้ต้มอีก
ขอบคุณเด้อ
อืม
เอาไปก็กินรส
โอ้สองอันตราบัตรตัวนี้
ฝุ่นเขาเต็มกว้างอยู่
กล้อง เก็บกล้อง
นึกว่ามันมีสองอัน
เอาอยู่หัน
มาได้แท้ซ่อน
กลาง
หันไปใส่
ก่อนก็ไหนไป
มันพักกินไม่ได้ให้มัน
ซ่อนดีๆ
เหนียว
เอาของเธอว่ามีน้ำสดก่อนนะ
เดี๋ยวที่กำลังตัก
น้ำมันทำให้เนี่ย
สวยนึงลาบ
หืม นี่ดินี่ดิ
เนี่ย
เออเอา เจ๋ยมันหมดเลย
เออ
เอา
ขึ้นมา
จะคนละทางกันเลย
เดี๋ยวมาอีกหามาทา
เบิ่งมานั่งที่
คนละทางมันจ้ะ
นั่งที่
ยืนได้ใส่ห้ามโตด
เป็นไงท่อง
นี่กันเลย
โอ้ยเจออยู่ทางไหนทางคุณอ่ะ
นั่ง เบิ่งในคลิปเลย
ครับเออ
ไงท่อง
ผมนั่งคอม
ช่วงลงโซ่มาอยู่เขาเก๋เขาจะไปเสียเนี่ยเพราะคนนะ พวกเขาเขาก็ว่ารับจะคนนะ เขานอนก็จะอู้
เราโทรมาแล้วเราเนาะ
ในพะวง
มันก็จะออกไปอยู่หั่น ช่วงเช้าไปยุขางหัวจริงเหรอเราก็ตื่น
คนกำลังสิ
น้ำเราขอปั่นที่ท้องมาอยู่
ช่วงคนกำลังสินอนหลับ
อืมเย็นเยอะ
จำศีลแล้ว
เขากับไปโรงเรียนเขาจะเนาะ
ใช่หน่อยไปทางไหน
หืม
ใช่หน่อยไปเลยไหม ใช่หลาไหม
นอน สาว
เอ้าเพื่อตัวผู้จ้ะ
เขาเปลี่ยนตัวงานก็โดนเนาะ
เปลี่ยนตัวใหม่เหรอ
มันอิ่มแล้วมันนอนแล้ว
อิ่มอิ่มเหรอมันนอน
กับพวกมันอย่างอื่นมันจะนอน ยังหิว
น้ำวะ
โอ้ยถ้าบ่นอนกับพันแข้งพันขาแล้ว
บอก
ตอนนั้นคือว่าตัวแม่เออคือว่าตัวผู้
ครับผม
ก่อนแล้วว่าตัวตัวเถือก มันตัวแมงแล้วก็เอากัน เอามาเอาไว้ทุ่ง
ตั้งหาแบบรถบ้าน
รถบ้านเก็บ
มันเสีย
รถบ้านวัยรุ่นแบบโตหนึ่งจุดเก้าไม่ไม่แน่
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับพอกันไม่คลิปหน้าครับผมคิด กิน
โอ้ยเท่าใดคุณกระซูเด้
ข้าวเช้าครับ กินก้อยกินลาบกินซอยจุ
มันนี่มันมันราคามันสูงไหม
พบกันไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
แม่น คือดีแม็กมันออกกว่าโตโยต้า